ทักทายกับพร้อมกับ เอ ซี วี สามศูนย์สอง เอ แซด เครื่องยนต์ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่เนาะสามารถทำแรงม้าแล้วก็แรงบิดได้ดีมาก โอเค เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งครับก็แล้ว <laughs> ลูกชิ้นปิ้งกำลังจะมาขาย เย็นๆแล้วมันจะหิวเว้ยอยากกิน คือรถคันนี้ เขาโทรมาเนาะอ้นเขาโทรมาก็คือ แรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาสตาร์ทเช้าๆเนี่ยติดยาก แรกๆก็ติดง่ายหลังๆมาติดยากรถคันนี้ผ่านการใช้งานแล้ว สี่แสน สี่หมื่น กิโลถือว่า คอนเซปต์ในการทำเพื่อที่จะให้ถึงล้านกิโลก็สามารถทำได้ อ้นโทรก็มาปรึกษาว่ารถเริ่มมีอาการหนักมากขึ้นเช้าๆสตาร์ทไม่ติดเพราะว่า เดี๋ยวค่อยเฉลย เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเข้ามาก่อนแล้วกันงั้นอาการที่เร่งแซงด้วยแล้วก็มีปัญหาด้วยก็คือเร่งแซงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มีอาการสั่นที่เครื่องด้วยเลยบอกว่าอ่ะงั้นเอารถเข้ามาดีกว่า การที่เอารถเข้ามาทำให้เราเวลาเราเดินงานเนี่ยชุด ของเครื่องยนต์เนี่ยเราจะใช้ชุดคำว่าหัวฉีดและอากาศ ชุดหัวฉีดและอากาศเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่จะเดินงานให้ทั้งเจ้าของรถแล้วก็เราเองเดินงานไปทิศทางเดียวกันคอนเซ็ปต์ก็คือมาถึงเราก็ดูเรื่องของกายภาพก่อนเรา ใช้ โอ บี ดี ในการเช็คว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ก็คือไปเจอสูบ สองกับสามที่เป็น misfire โชว์มาว่าการเผาไหม้ที่ที่ไม่ดีก็เห็นได้ชัด หลังจากนั้นเสร็จเราก็มาถอดต่อคือคือตอนที่เรา test อ่ะเราสังเกตว่าเรื่องกายภาพนี่สำคัญนะผมจะให้ให้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากเพราะว่าเราเห็นสูบสามเนี่ย เวลาเราถอดคอยออกมาเราจะเห็นว่ามีลมดันขึ้นมา ก็เอะใจว่าทำไมลมดันที่สูบสามเนี่ยเห็นได้ชัดแต่ว่าสูบหนึ่งสูบสองสูบสี่เนี่ยไม่เป็นก็ ถอดเรื่อยๆมาเจอว่าปัญหาที่หัวเทียนสูบสามเนี่ย ใช้คำว่ามันแตกหรือว่าบิ่นหรือว่าอะไรดีอะ
เนี่ยหัวเทียนมันโยกได้อ่ะทีนี้หมุนอ่าหมุนโชว์หมุนโชว์
คือมันสามารถลูดได้มันหมุนได้ มันมีระยะคอนโยกแล้วเนี่ย
นี่คือหัวเทียนครับ
เกิดปัญหาอากาศจากการอัดจังหวะอัด ของลูกสูบเธอทำให้ดันมาที่ทางสูบสามอย่างเห็นได้ชัดผ่านหัวเทียนแล้วออกมาบริเวณคอย เราก็เลยเอาคอยทั้งสี่สูบ ทั้งสี่ตัวไปเช็คถ้าเกิดเราสังเกตเปลวไฟเนี่ยถ้าเกิดเปลวไฟที่มันสดมันใหม่มันโดดได้เนี่ยมันก็เหมือนคนหน้าตาอายุยี่สิบต้นๆน่ะมันจะดูสดชื่นสดใสกระโดดดีเปลวไฟมันจะเป็นเป็นเส้นสีขาวๆสีฟ้าอ่อนๆอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็กระโดดได้ไกลแต่ถ้าเกิด คอยที่มันเปรี้ยแรงเปรี้ยแรงมันจะผอมบางสีเหลืองๆอ่อนๆเส้นจะเป็นเส้นเล็กๆอันนี้คือลักษณะของอ่า กระแสไฟที่กระโดดของคอยของทั้งทั้งสี่สูบเจอว่าปัญหาหนักจะอยู่ที่สูบที่หนึ่ง แล้วก็สามแล้วก็สี่สูบสองเนี่ย จะน้อยจะน้อยหมายความว่าปัญหาน้อยอ่ะแต่สามารถสามารถใช้งานได้เราก็เลยอันนี้คือหัวเทียนเช็คแล้วเนาะเมื่อกี้ว่าสูบสามมีปัญหาคอยเช็คแล้วเนาะว่าสูบหนึ่งสูบสามสูบสี่มีปัญหาต่อมาเรามาโฟกัสต่อเรื่องของกำลังอัดชุดนี้กำลังอัดสำคัญมาก เจอว่ากำลังอัดเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเกิดสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบจะเจอสูบสามที่มันต่ำที่สุด ก็คือเกิดจากการรั่วไหล ของกำลังอัดไปทางท่อไปทางวาล์วไอเสียซะส่วนใหญ่อันนี้พอเช็คเสร็จ งานลักษณะนี้เป็นงานที่ตรวจเช็คและเพื่อที่จะวางแผนกับเจ้าของรถว่าจะไปยังไงต่อพอเราคุยไปคุยมาเรารู้แล้วว่าคอยมีปัญหาแน่สามสูบแต่เลขไมล์สี่แสนสี่มันเป็นปัจจัยเนาะที่จะต้องคิดว่า จะเปลี่ยนแค่สามหรือว่าจะเปลี่ยนสี่ คุยไปคุยมาคือสไตล์ผมเนี่ย ถ้าเกิดมันสี่แสนสี่แล้วมันย้อนกลับไปสามปีสี่ปีห้าปีไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้ งั้นให้เปลี่ยนสี่ สี่ สี่หัวดีกว่า ส่วนหัวเทียนเนี่ยธงของหัวเทียนบางรุ่นเนี่ยสูงที่มันจะใช้งานอยู่เนี่ยประมาณ สี่หมื่น กิโล แล้วเขาเปลี่ยนมาแค่ สี่พัน กิโลก็สามารถ เปลี่ยนรายตัวได้ พอเข้าใจ concept นี้เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดธงมัน สี่หมื่น ใช้มาแล้วแค่ สี่พัน ยังไงมันก็เหลืออีกตั้งเยอะกว่ามันจะต้องเปลี่ยนเราก็เลยบอกว่าโอเคในเมื่อมันหลวมมันคอนแล้วมันรูดแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะหัวเดียวได้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสี่หัว ส่วนกำลังอัดที่มันเกิดปัญหา กำลังอัดที่มันเกิดปัญหาเราก็เก็บไว้ในใจก่อนเพราะว่ารถสไตล์เนี้ยมันเป็นรถที่สามารถวิ่งได้แต่แค่ว่าเร่งแซงไม่ดีแล้วก็กินน้ำมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสตาร์ทติดยากตอนเช้าแต่ที่เกิดจากการรั่วของกำลังอัดที่สูบสามผ่าน หัวเทียนสูบที่สามต่างหากที่จะทำให้เกิดปัญหาสตาร์ทติดยากแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถือว่าสตาร์ทติดง่ายแล้วงั้นการวางแผนที่จะทำเพื่อจะไปต่อชุดยกเครื่องยกเกียร์เพื่อจะเปิดฝามาแล้วบดบ่าบดวาล์ว ให้จบครบเพื่อจะให้กำลังอัดทั้งสี่สูบกลับเข้ามาก็จะต้องวางแผนต่อว่าระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวจะถึงระยะเท่าไหร่เช่นคันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้ว สามพัน กิโลเหลืออีก เจ็ดพัน กิโลก็อีกสัก เจ็ดพัน กิโลค่อยมาเปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมกับทำชุดยกเครื่องยกเกียร์ที่เป็นบทบ่าวาล์วอันนี้คือ concept ที่ผมพยายามบอกทุกคนตลอดเลยว่าถ้าเกิดเราเข้าใจเราวางแผนการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้มันชนกับสิ่งที่เราจะต้องทำ มันจะทำให้เรา save ค่าใช้จ่ายและไม่จ่ายอะไรที่มันซ้ำซ้อน งั้น concept การทำรถของผมคือบอกให้เจ้าของรับรู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วตอนนี้คุณเองคือบางครั้งการทำเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะเข้าใจมากเลยพยายามจะบอกให้ทุกคนเข้าใจรู้ว่าทิศทางในการแก้ไม่จำเป็นจะต้องทำทีเดียวให้จบแต่ให้ทำเป็นชุดให้ทำเป็นระบบ เพราะมันจะสามารถแก้ปัญหาแล้วจะค่อยๆดีขึ้นเจ้าของรถก็จำได้คนทำก็จำได้งานก็จะเดินได้เร็วมากขึ้น ขอบคุณที่เข้ามาใช้บริการทำเป็นชุดทำเป็นระบบ เพื่อที่จะไปให้ถึงล้านกิโลสามารถทำได้ครับ โย่